กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับอาหารจานอร่อยใส่ใจสุขภาพจากครัวปันสุขนะครับ วันนี้จะมาแนะนำปลาผัดฉ่านะครับราดข้าว เรามาดูเครื่องเครื่องเคียงกันเลยครับ พริกผัดฉ่านะครับพริกกระเทียม เนื้อปลาทอด พริกไทยอ่อนใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าแดงกระชายฝอย แล้วก็โหระพาครับนี่ซอสปรุงรสครับ เรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ ครับ พริกผัดฉ่าลงไปกับ ปลานะครับ ตามด้วยกระชายฝอยนะครับ พริกไทยอ่อนใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าแดงครับ ครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำมันหอยนิดหน่อย ใบโหระพาครับใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วครับ ครับ เสร็จแล้วครับ ปลาทอดผัดฉ่าราดข้าวนะครับ อาหารจานอร่อยใส่ใจสุขภาพจากครัวปันสุขครับ